สำหรับคลิปนี้ครับ นี่เป็นเกียร์มาสด้า 323 ตัวเก่าตัวนี้สักจะหาไม่ค่อยได้เกียร์สภาพดีๆเชียงกงก็ ขายอยู่ลูกประมาณ 8,500 สภาพ ก็70 60แล้วแต่ เป็นวัดดวงเอา มีท่านหนึ่งก็ถามผมมาเขาบอกเห็นผมใน YouTube เขาถามว่า ระหว่างซ่อมเกียร์อย่างเงี้ยซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์กับ เปลี่ยนเกียร์เก่าเกียร์เชียงกงอันไหนมันจะดีกว่ากัน ผมก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนถ้าซ่อมอ่ะมันก็เหมือนก็ได้ใหม่ของใหม่หมด เชียงกงก็คือวัดดวง 50% คือของใช้แล้วอ่ะ อันนี้ก็เขาบอกว่า เขากลัวซ่อมไปแล้วไม่จบ ปัญหาคือซ่อมไม่จบเนี่ย มันมีหลายสาเหตุคือการประกอบผิดพลาดหนึ่ง อันคืออีกอันคือการเปลี่ยนชุดซ่อมมาเปลี่ยนไม่หมดเปลี่ยนไม่ครบ เปลี่ยนแค่บางจุด แล้วก็อีกจุดคือการ ตอนประกอบเข้าต่อตัว body ตัวรถนะฮะก็ใช้งานอะ running ไม่ได้ไล่น้ำมันไม่ได้เพราะว่าเกียร์ซ่อมเงี้ยคือน้ำมันจะไม่ค้างอยู่ในเกียร์เลย มันก็จะมีปัญหาช่วงนี้ แต่ทุกเกียร์เชียงกงมาน้ำมันเก่ามันมีค้างอยู่ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือน้ำมันมันแห้งกิ๊กอย่างนี้เลยเราต้องทำการ run-in นะให้มันน้ำมันให้ไปสูบฉีดทุกระบบทุกคลัตช์ก่อน มันก็จะไม่มีปัญหา ถามว่าซ่อมเปลี่ยนอะไรบ้าง ผมก็มีเครื่องซ่อม ผมก็คือ นี่คือชุดมัน ชุดซีลทุกตัว O-ring ทุกตัวมีสปริงมีลูกปืน มีหมด ผ้าคลัตช์ เพจผมจะไม่เอาเพราะเพจมันไม่ใช่เสีย อันนี้ผ้าคลัตช์เปลี่ยนทุกแผ่นนะดูดีฮะ ครบชุดมันจะสองชุดเนี่ย O-ring เนี้ยที่จะเปลี่ยน O-ring พวกนี้ มันจะแข็งตัวนี้มันจะแข็งตัวที่มันรั่วที่มันเสียเพราะ O-ring พวกนี้ แล้วมันจะชุดซ่อมมันก็เปลี่ยนหมดไอ้ผ้าคลัตช์จะเห็นว่าผ้าคลัตช์ มันก็เหลือพูดถึงอะ ผ้ามันใช้ได้ไหมถามมันใช้ได้ แต่ถามว่าถ้าซ่อมโอฮอนซ่อมแล้วเนี่ยคือก็ เนี่ยถามว่าอันเนี้ยมันก็ใช้ได้ ถ้าผมจะรักไก่ผมเปลี่ยนแค่ O-ring ก็ได้ หรือล้างๆประกอบก็ได้แต่ถามว่ามัน เราทำงานแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีครับไม่อยากให้เขามาด่าได้มาแช่งตามตูดนะ เนี่ยผ้าคลัตช์ผมเหลือเยอะ จะไปใส่ลูกก็ได้ แต่ผมมันก็ เดี๋ยวก็รื้อมันคิดดูนะเนี่ย มันเยอะชิ้นส่วนมันเยอะมันทำยาก ผมมือแหกวันนี้ก็มือแหกมันดีดยากมันปิ้นเนี่ยก็ใส่แต่ละตัวก็จะเรียงที่ชุดใส่เข้าไปในเกียร์เนี่ยให้มันวิ่งได้เนี่ย คือยังไงอ่ะ มันทำยาก เราก็อยากทำทีเดียวจบ ไม่มีการเอาอย่างนี้ไปเดี๋ยวก็วิ่งไปเสือผ้าคัดร่อนมากองตันอีกยุ่งอีก ตีกลับอีกเสียชื่ออีก ถ้าอย่างนี้มาคือเปลี่ยนอย่างนี้ก็เลยอย่างนี้ โอเคอย่างนี้คือชุดเนี้ยคือชุดนี้ก็คุมแล้วคุมหมดทุกอย่างแล้วจะมีเพิ่มเติมมาคือเพจคือกรณีที่ว่า ไอ้ผ้าคลัตช์ไหม้ร่อนปุ๊บมันกินกับเพจแล้วก็ไล่เปลี่ยนเพจเอา มันก็มีแค่นี้กอง ถ้ารุ่นที่เป็นกองเหล็กเนี้ยเราสามารถแกะเป่าล้างได้ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ไปซีล เพลาขับซีลอะไรพวกนี้มีให้หมด มันมีหมดทุกชุดมาเป็นชุดใหญ่อย่างนี้คือเรื่องชุดใหญ่ ใหญ่ผ้าคลัตช์ใหม่หมดเลย อันนี้เราก็ตัดปัญหาไปเรื่องคือถ้าประกอบถูกปุ๊บ ถ้าเกียร์มีปัญหาอีกเราก็จะได้ตัดระบบเกียร์ไปเลยว่าในนี้ไม่มีปัญหาแล้วไม่ใช่ตัวนี้แน่ให้ไปไล่ที่ระบบไฟ อะไรเงี้ย หรือตัวอื่นเพราะว่าตัวนี้ใช้ไฟฟ้าควบคุมมันก็ต้องไปไล่จุดๆกันไป คือแก้ไปจุดๆแต่ที่เห็นคือตอนนี้คือซีลแข็ง ซีลแข็งผ้าไปหมดก็จริงแต่ซีลแข็งมันเก็บน้ำมันไม่อยู่ดันน้ำมันไม่อยู่เหมือนที่คลิปที่แล้วที่ผมโพสต์ไปคือว่ามัน แรงดันน้ำมันอัดลูกสูบไม่ได้ไม่ขึ้น ก็วันนี้คงได้แค่ล้างแล้ว ขาดอย่างนี้คราวนี้เกียร์ลูกนี้ก็จะกลายเป็นของใหม่ไปเลย แทบจะใหม่เบิกศูนย์ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันหมดแล้วฟุตเฟืองไม่เสียลูกปืนไม่เสีย ไม่มีอะไรเสียเซนเซอร์ไม่เสีย solenoid ไม่เสียเช็คแล้ว แต่ solenoid น่ากลัวเหลือเกิน ตอนเช็คไม่เสียแต่พอใช้งานสึกเสีย อันนี้เกียร์ถอยไม่เสียคลัตช์เบรก อะไรเยอะ ลูกปืน ตึ๊บตึ๊บ ชุดนี้โอริงพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดบูทซีลเปลี่ยนใหม่หมด ไม่ต้องกลัวเพราะมันมาชุดใหญ่ อันนี้ก็ เก็บทิ้ง ไม่ทิ้งเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เผื่อพลาด เผื่อมี เกียร์แบบหลงๆมาทำขายราคากันเอง เขาบอกอุ้ยเกียร์เชียงของลูกก็ลูก7-8 พันเองทำไมช่างโอ้คิดแพงยังเป็นหมื่นกว่าคือเราต้อง ดูเนื้องานนะครับ ดูเนื้องานเอาผมไม่พูดไปว่าแต่ราคาที่ผมตีคือราคาที่ผม ราคาหน้าอู่เองไม่ใช่ราคาหน้าอู่ราคาช่างอ่ะใครจะถามก็ราคานี้หมด มาตรฐาน ถ้าเข้ามาที่อู่คือราคาหน้าร้านอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าลูกนี้ผมตี 15,000ถ้าลูกค้าไปใช้จริงต้องเรือ20,000ขึ้นอยู่แล้ว แล้วคงไม่ราคา 15,000นี่คือผมทำให้ราคา 15,000คือผมไม่ได้ยกไม่ได้ไอคือส่งเกียร์มาผมทำเกียร์ส่งกลับจบ แล้วราคาก็แค่นี้ไม่ขึ้นอย่างนี้เพราะคุณต้องโดนมากกว่านี้โดนค่าน้ำมันเกียร์ค่าแรงยกเข้ายกออกอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว มันก็เป็นระบบไปไม่ใช่ว่าปั่นทีเดียวตู้มาราคาเต็มเอียดเพดานบินมันก็เกียร์ก็กระถีบสูงขึ้นแล้วคิวต่อไปเขาได้อะไรล่ะเขาไม่ได้ ก็อยู่ลำบาก เกียร์ลูกนึงผมก็เฉลี่ยตู้ละ 5,000เองที่ได้ ค่าแรงผม อะไรผมก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะเพราะผมเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนแทบจะหมดเลย อะไรก็เกือบหมื่นแล้ว นะ ก็ผมบอกไว้ผมคนตรงๆพูดตรงๆดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีไม่ชอบเลียไม่ชอบลีลาใคร สันโดษ ก็มีอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะประกอบให้ดู วันนี้ตอนรื้อถ่ายไว้แล้วนะผมถ่ายคลิปไปแล้วเผอิญว่าโทรศัพท์มันร่วง เนี่ยผม ไอเนี่ยมีตัวหนีบแม่งดีเลย เนี่ย แล้วเป็นตัวที่ถ่ายร่วงต้อง กระจาย นี่เพิ่งยังไม่รู้จะคลิปนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองอัดดู อันนี้คือมาสด้า 323พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาประกอบวันนี้ไม่ประกอบแล้วดึกแล้วเที่ยงคืนแล้ว อาบน้ำฝนนอน ถามว่าหูบ้างานผมไม่ได้บ้างานนะ ถ้าเป็นผมจะหนาว อาทิตย์ก่อนหน้านี้จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ แล้วต่อมาก็รถพ่อชนแล้วก็ซื้ออะไรคันนี้อันนี้รถน้องรถพ่อชนมาคันที่ทำสี ซื้ออะไรเพิ่มเติมมา สิ้นเดือนจ่ายค่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ เมื่อวานนี้จ่ายค่า งวดรถ ปิโก้รถตัวเอง อีก2 วันวันที่16เนี่ยจะถึงเนี่ย ลูกสาวคนโตเปิดเทอม อีก10,000 กว่าบาท ไม่ขยันไม่ได้ มันบังคับครับผมไม่อยากขยันผมอยากจะนอนพักเหมือนชาวบ้านชาวช่องแหละแต่ถามว่ามันนอนไม่ได้ถามว่า มันนอนแล้วงานผมเดินหน้าไม่เดินหน้า เงินผมจะไปไหนมันจะลอยมาหาผมเหรอซื้อหวยก็ไม่ถูกใช่ไหมครับมันก็ต้องทนเอา ทำคนเดียวครับ กินทั้งบ้านมันก็ต้องอย่างนี้สู้ๆลูกชายอย่าท้อถอยอย่ายอมแพ้ ปวดฟันเดี๋ยววะเรื่องอะไรโอเคครับพักผ่อนนอนหลับนะ Good night.